ทำไมเดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบกินร้านอาหารที่ให้ feel เหมือนกินที่บ้าน ช่วงเนี้ยกระแสโฮมคุกมาแรงมาก เปิดมากี่ปีแล้วคะ
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ทำไมอร่อยขนาดนี้ อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะโอ้ยยอม พูดไม่ถูกชอบมาก อันเนี้ยอร่อยมากๆแบบมากๆปลาทูต้มเค็มอร่อยที่สุดที่เคยกินมา คนเต็มครัวเลยนะเขาผัดกันจุ่มช่ำจุ่มช่ำเฮ้ยไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านนั้นไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไป
จมูกพาไป
ร้านที่พามาวันนี้คือเป็นร้านที่แบบเราสองคนชอบมาก เป็นร้านแบบสไตล์อาหารไทยอ่ะนั่นก็คือร้านมิลินนั่นเองนี่เราอยู่หน้าร้านแล้ว เดี๋ยวบอกการเดินทางก่อนนะ อย่างวันนี้แป้งขับรถมาก็คือจอดหน้าร้านได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นรถประจำทางนั่งสาย เจ็ดสิบ มาได้เลย มีป้ายรถเมล์อยู่ใกล้ๆร้านตรงนี้เดินมาได้ง่ายมากๆ ก่อนจะพากันไปกินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว
ตามกินไปกันเลย
ตามกินด้วยกันเลย โอ้ยพี่ส้มสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ส้มทายาทรุ่นที่สามของมิลินแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาขอบุกครัวบุกร้านมิลินหน่อยนะคะ
ได้เลยยินดีค่ะ
อยากรู้ว่าร้านมิลินเนี่ยอยากให้พี่ส้มเล่าว่ามีจุดเริ่มต้นอะไรยังไงมาบ้าง
จุดเริ่มต้นของร้านมิลินก็คือตั้งแต่สมัยยุคคุณย่าสำรวยมิลินทางกูลยุคนั้นเมนูที่แบบฮิตและที่ทุกคนมาจะต้องสั่งก็คือปลานึ่งหลวงพระบางค่ะ
นับตั้งแต่รุ่นคุณย่าเนี่ยค่ะร้านมิลินนี่คือเปิดมากี่ปีแล้วคะ
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ อยู่มาคู่ถนนพิชัยมาแบบยาวนานมากๆ พี่ก็จะแบบเติบโตมากับอาหารที่เป็นรุ่นสูตรคุณย่าทานมาตั้งแต่เด็กแบบจนโตเลย เพราะว่าแบบที่นี่ก็คือบ้านเรา
บ้านพี่ส้มก็คืออยู่ที่นี่เลยไหมคะ
พี่นอนทางทางฝั่งนี้เลย ใช่แล้วทางเนี้ยก็คือเป็นฝั่งร้านอาหารเรา
ก็คือเหมือนมาบุกบ้านพี่ส้ม
ใช่ ใช่ แล้วเหมือนลูกค้าทุกคนก็คือเหมือนมากินข้าวบ้านเรา ใช่
แป้งรู้สึกว่าช่วงเนี้ยกระแสโฮมคุกอะค่ะมันมาแรงมากแบบคือใครๆก็ทำร้านโฮมคุกเลยอยากรู้ว่าแบบความพิเศษของร้านมิลินอะคืออะไรบ้างคะ
ค่ะสไตล์ home cook ของพี่อ่ะก็คือจะเหมือน feel แบบทานข้าวที่บ้าน ซึ่งมันเหมือนกับว่าลูกค้าที่มาทานนะคะจะเหมือนมีความทรงจำดีๆ จากที่ร้านเราอะค่ะ พอลูกค้าที่มาก็จะคือเหมือนเปรียบเสมือนญาติสนิทมิตรสหายของเรา แล้วเหมือนมากินข้าวอยู่บ้านเราอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเขาได้ความทรงจำดีๆเนี่ยค่ะ พกกลับบ้านไปนั่นแหละก็คือเหมือนเป็นความสุขของเราเหมือนเป็นของขวัญพิเศษของเราอะค่ะก็จะได้ feel ที่แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังพี่ส้มแล้วคือแบบรู้สึกแบบพี่ส้มมี passion ในการทำร้านที่แบบอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการสื่อออกไปอ่ะงั้นตอนแรกอะร้านพี่ส้มไม่ได้เป็นแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่
อืมแล้วทำไมถึงแบบทำร้านใหม่อะคะ
คือพี่อะอยาก renovate ร้านใหม่ให้มันดูร่วมสมัยขึ้นทั้งบรรยากาศแล้วก็อาหารพี่ก็คือเหมือนปรับใหม่หมดเลยแต่ว่ายกเว้นพื้นยังเป็นยุคก่อนสมัยก่อนอยู่
อืม ยังรักษาไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังรักษาเอาไว้เพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านว่าร้านเราแบบเปิดมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปรับปรุงร้านใหม่ทำอะไรหมดแล้วมีเปลี่ยนเมนูอะไรจากสูตรคุณย่าบ้างไหมคะ
มีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพื่อให้มันแบบเข้ากับยุคสมัยมีเมนูใหม่ยกตัวอย่างเช่นแบบเนื้อทอดน้องโจเลย
ทำไมต้องชื่อน้องโจคะ
พูดได้ใช่ไหมมันคือชื่อสามี
<laughs>
มันคือน้องโจอยากทานเมนูนี้
โอ
ก็เลยให้เชฟอะรังสรรค์เมนูนี้มาแล้วเราก็เหมือนช่วยกันทานช่วยกันชิมรสชาติไหนที่มันตรงใจกับเราที่สุดลูกค้าก็คือชอบมากซึ่งตอนเนี้ยก็คือยอดขายเป็นแบบที่หนึ่ง
้ โอ
ของร้านเล้ยที่ทุกคนมาต้องเนื้อทอดน้องโจ
ใครมาก็ต้องสั่ง ไม่ว่าหลายๆคนสงสัย <laughs> ว่าเนื้อทอดน้องโจน้องโจนี่คือใคร <laughs> อย่างเนื้อทอดน้องโจเป็น best seller อันดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเมนู
ใช่
signature ของมิลินจริงๆแล้วเป็นอะไรคะ
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
อืม
ปลานึ่งหลวงพระบางที่บอกว่าเป็นสูตรคุณย่าค่ะที่ทานกับแจ่วปลาร้า
อ๋อ
แล้วก็มีเรื่องที่พี่อยากจะเล่าให้ฟังเหมือนเป็นเรื่องแบบประทับใจอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกค้าเข้ามาทักกันกับพี่เองว่าแบบเนี่ยรู้ไหมว่าเขาว่าคือลูกค้าแบบสมัยยุคแบบรุ่นคุณย่าแล้วที่เขาอะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าลูกชายเขาอะเปิดโซเชียลแล้วเห็นร้านเราอะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยเหมือนแบบได้กลับมาที่นี่ซึ่งมันก็คือความประทับใจเราที่เราแบบ renovate ในครั้งนี้แล้วมันทำให้แบบลูกค้าสมัยรุ่นคุณย่าแบบได้กลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
คือร้านนี้อาจจะแบบเคยมาทานแต่ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้เห็นก็เลยแบบได้กลับมาดีจังตอนนี้มีเมนูในใจก็หกเจ็ดอย่างและเริ่มหิวแล้วอ่ะอยากกินแล้ว
ไป เดี๋ยวพี่พาเข้าไปในครัว
โอเค
พาไปดูวิธีการปรุงอาหารว่าแบบเชฟมีความพิถีพิถันก่อนที่จะมาเสิร์ฟลูกค้ายังไง
อ๋อ ป้าเดี๋ยวเราตามพี่ส้มเข้าไปในครัวกันเลยดีกว่าตามมา นี่ถึงครัวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า โอ้นี่คนเต็มครัวเลยนะเราเข้ามาวุ่นวายเขานิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวรีบถ่ายรีบไปเลย อุ้ยเขาผัดกันจุ่มช่ำจุ่มช่ำเฮ้ยไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่สั่งไปเจ็ดเมนูเดี๋ยวให้พี่ส้มบอกดีกว่าว่าแต่ละเมนูแบบมีความพิเศษยังไงบ้างอย่างเมนูแรกที่หนูสั่งไปน่าจะกุ้งแม่น้ำทอดเกลือไหมคะ signature
ได้เลย ใช่ใช่ใช่คือกุ้งแม่น้ำทอดเกลือที่เนี่ยจะเป็นกุ้งแม่น้ำที่ส่งตรงจากแพทุกวันนะคะก็คือจะสดแล้วก็ตัวกุ้งอะค่ะเราก็จะทอดกันกับน้ำมันร้อนๆจนเหลืองส่วนตัวน้ำมันนะคะเราจะเคี่ยวกับหัวมันกุ้งซึ่งเอามาราดทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะก็จะแบบอร่อยค่ะ
แค่ฟังก็อยากกินแล้วปะ <laughs> เมนูต่อไปเป็นปลานึ่งหลวงพระบางทำไมถึงครองใจคนตั้งแต่ยุคคุณย่ามาเลย
ค่ะจะคัดปลาที่สดเนื้อที่แน่นปลาเนี้ยค่ะก็คือจะทานคู่กันกับแจ่วปลาร้านะคะซึ่งแจ่วเนี้ยเราก็คือจะทำจากสมุนไพรแล้วเราก็ใส่ปลาร้าอ่อนๆนะคะทานคู่กันกับผักต้มอะค่ะ
น่ากินทุกเมนูมาถึงเนื้อทอดน้องโจเมนูที่แบบเป็น best seller ของที่นี่แหละ
ค่ะเราใช้เนื้อพิคันย่างนะคะทอดกับน้ำมัน ยี่สิบ วินะคะตัวน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันปรุงรสสูตรของทางร้านราดกับข้าวสวยก็อร่อยเช่นกัน
สายจัดจ้านต้องถูกเมนูนี้แอบสั่งมาอย่างหนึ่งนะเป็นผัดเผ็ดซี่โครงอ่อน
ซี่โครงหมูเราเนี่ยจะเคี่ยวจนเนื้อเนี่ยมันเปื่อยแล้วมันก็นุ่มนะตัวส่วนพริกแกงเนี่ยจะโขลกเองด้วยสูตรของทางร้านนะคะแล้วเราก็ผัดให้มันเข้ากันโรยด้วยใบมะกรูดก็จะได้กลิ่นที่แบบหอมค่ะ
เมนูนี้แป้งชอบสั่งลาไปร้านทุกร้านอะยำถั่วพูกุ้งสด
ยำถั่วพูนี่ค่อนข้างเป็นเมนูที่โบราณแต่ว่ามาที่ร้านเนี้ยเด็กรุ่นใหม่สั่งทานกันแบบค่อนข้างเยอะคือเราก็จะมีน้ำปรุงเป็นสูตรฉบับของเราเองนะคะแล้วก็เสิร์ฟคู่กันกับไข่ต้มค่ะแล้วก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไปค่ะ
แล้วก็อีกเมนูขนมปังหน้ากุ้ง
คือเราอ่ะจะใช้ขนมปังฝรั่งเศสที่แบบหั่นเป็นชิ้นๆนะคะส่วนหน้ากุ้งเนี่ยจะใช้กุ้งแช่บ๊วยผสมกันกับหมูบดแล้วก็ปรุงรสแล้วก็นำมาทอดพร้อมๆกันจนขนมปังกรอบแล้วก็กุ้งก็คือสุกกำลังพอดีเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มอาจารย์
เมนูสุดท้ายอีกเมนูหนึ่งคือปลาทูต้มเค็มแบบแอบได้ยินมาว่าที่เนี่ยเคี้ยวได้ทั้งก้างเลยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ปลาทูของเราอะค่ะจะตุ๋นกับซีอิ๊วที่เป็นสูตรพิเศษของร้านซึ่งมันก็จะแบบมีความแบบกลมกล่อมมากเราก็คือจะตุ๋นจนแบบเปื่อยไปจนถึงก้างซึ่งก็คือทานได้ทั้งตัวทั้งก้างหมดเลยค่ะ
อยากลองมากเมนูเนี้ยคือแบบไม่เคยเจอปลาทูต้มเค็มที่ไหนที่แบบทานได้ยันก้างอย่างพ่อครัวที่แบบเป็นมือผัดมืออะไรอย่างเงี้ยคืออยู่กันมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่จะมีทั้งเชฟเก่าแล้วก็เชฟใหม่ผสมกันซึ่งมันจะทำให้แบบอาหารจะมีความแบบร่วมสมัยขึ้นนี่พี่ใบนี่คนนี้อยู่กับส้มมาตั้งแต่เด็ก เห็นไหม
อยู่มากี่ปีแล้วคะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
พี่ส้มเท่านี้นะ อุ้ยเก่าแก่จริงๆสี่สิบกว่าปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
feel เหมือน feel เหมือนเป็นแม่นม
ก็คืออยู่ในครัวคอยผัดคอยอะไรอยู่ตลอด
นี่คนนี้คือคนที่ทำแจ่วปลาร้าสูตรอยู่ที่คนนี้
โอ้ถ้าอร่อยก็คือนี่พ่อครัวนะแจ่วปลาร้า
ใช่
<laughs> ก็คือทั้งพ่อครัวแบบพนักงานเสิร์ฟก็คือจริง ๆ อยู่ด้วยกันมามีคนเก่าคนใหม่ใช่ไหมคะไปเราไปข้างนอกเลยดีกว่าเดี๋ยวไปชิมกัน
ใช่ใช่ใช่
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ส้มมากนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอชิมอาหารที่โต๊ะเลยค่ะ
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออกมาจากครัวเมื่อกี้ก็คือแบบทรมานอะอยู่ในครัวเพราะว่าจาม <laughs> ไม่ใช่หิว <laughs> นี่อาหารเต็มโต๊ะเลยกินกันเลยดีกว่ามา อันนี้เป็นเนื้อทอดน้องโจนะจานนี้คือแบบหอมมาก อันนี้คือเขาใช้เนื้อพีคันย่า กินเลย อืม เนื้อคือนุ่มเลยแบบดีเลยแล้วแบบที่เด็ดคือน้ำราด น้ำมันมันเค็มกลมกล่อมแล้วไม่ได้แค่เค็มแป้งว่ามันหอมอ่ะความหอมมันทำให้จานเนี้ยแบบพิเศษขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ยอร่อยอ่ะนี่คือเอาน้ำมันอ่ะราดกินกับข้าวได้เลยนะ <laughs> เมนูต่อไปขนมปังหน้ากุ้งดีกว่าเอาแบบราดอาจาดนิดนึงนะ อืมชอบจังเลยเขาใช้ขนมปังฝรั่งเศสอ่ะขนมปังฝรั่งเศสมันมีความเบาอ่ะเป็นเมนูแบบกินเล่นรองท้องได้เลยแล้วเขาทอดมาแบบไม่อมน้ำมันอ่ะ อืม ผัดเผ็ดซี่โครงอ่อน มีสตอด้วยนะถ้ารักสตอจะต้องดีใจ อืม อืม อร่อยเครื่องแกงแบบหอมเลยนะแบบจัดจ้านแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากก็คือกินได้นัวๆเลยแล้วสตอคือแบบกรุบกรอบมากถูกใจซี่โครงก็นุ่มแต่ว่าไม่ได้นุ่มแบบละลายนะก็คือนุ่มแบบมีให้เคี้ยวแต่ว่าไม่ต้องออกแรงอร่อยจังเลยกุ้งแม่น้ำทอดเกลือตัวไหนดีนะน่ากินไปหมดเลยน่ากินจริงๆนะกุ้งแม่น้ำทอดเกลือคือแบบโอ้ยตัวใหญ่มากราดข้าวเลยราดข้าวเลยนี่ โอ้ดูมันอืมโอ้ยมันคือฉ่ำๆอ่ะ อืม ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนื้อกุ้งแบบสดเด้งอ่ะสมแล้วที่พี่ต้มบอกว่าแบบคัดมาจากแพอ่ะแล้วคือมันกุ้งมันนัวมากซีฟู้ดก็คืออร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากจานนี้ยำถั่วพูของโปรดใครบ้างคือแบบแป้งไปกินร้านไหนก็ต้องสั่งอ่ะเฮ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยนี่เขาก็จะมีแบบถั่วพูหมูสับหอมแดงนะนี่ อืมกินพร้อมไข่ต้มอืมเขาแบบปรุงมากลมกล่อมมากแล้วอะจานนี้ก็คือเป็นแบบ top five ของมิลินเลยนะ ใครมาก็ต้องสั่ง เมนูต่อไปเลยดีกว่านี่ อันนี้เป็นปลานึ่งหลวงพระบางนะ ก็คืออันนี้เป็น signature ของที่นี่เลยที่แบบ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วก็ยังใช้แบบสูตรเดิมไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนเลยนะ เนี่ยกินคู่กับแจ่วปลาร้านะอืมอร่อยมากอืมอันนี้คือแบบเมนูนี้คือแบบยังไงก็ต้องสั่งอะสมกับที่เป็น signature ของเขาอะก็คือแจ่วปลาร้าเขาไม่ได้แบบกลิ่นแรงแบบนั้นนะหอมปลาร้าอ่อนๆแล้วคือรสชาติแบบจัดจ้านกำลังพอดีอะขอชิมเปล่าๆอืมอร่อยเปรี้ยวเค็มเผ็ดนิดๆไม่เผ็ดมากเมนูเนี้ยถ้าใครเคยทานมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าคือแบบอยากให้กลับมากินนะเพราะว่าแบบเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนสูตรไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยทุกอย่างแบบดั้งเดิมหมดกินแล้วต้องแบบคิดถึงแน่นอนอร่อยจริงๆนะโอ้ยยอมปลาสดมากที่เด็ดคือแบบแจ่วปลาร้าอร่อยอ่ะ นี่กินอีกคำหยุดไม่ได้แล้ว นี่อันนี้ปลาทูต้มเค็มร้านนี้มิลินกินได้ทั้งก้างอืมเพราะว่าเขาตุ๋นจนแบบนุ่มไปเลยขอกัดเลย หืมเฮ้ยเฮ้ยอร่อยมากเมนูนี้คือแบบครั้งที่แล้วมาคือไม่ได้สั่งมัวแต่ไปสั่งหมูกงหมูกรอบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่หมูกรอบพวกพีเกอร์คือแนะนำนะอร่อยมากกลับมาที่ปลาทูต้มเค็มก่อนนะเฮ้ยอร่อยมากรสชาติมันกลมกล่อมเค็มหวานอ่อนๆแล้วแบบเปรี้ยวมะนาวที่เราบีบอะเฮ้ยอร่อยแบบ พูดไม่ถูกชอบมากอันเนี้ยอร่อยมากๆแบบมากๆให้เป็นประตูให้เป็นประตู <laughs> อร่อยพูดไม่ถูก ปลาทูต้มเค็มอร่อยที่สุดที่เคยกินมา อร่อยทุกอย่างเป็นร้านอาหารที่แบบพาพ่อแม่มาทานก็ได้หรือใครมีลูกก็พาลูกมากินได้เออคือมันได้กับแบบตั้งแต่คนสูงอายุจนถึงแบบเด็กเลยอะชอบสุดคือแบบเนี่ย feel มันแบบดีมากมันดีมันแบบมันสบายมันอบอุ่นเหมือนเรานั่งกินข้าวที่บ้านอะ อืมอร่อยมากกินต่อดีกว่าปลาทูต้มเค็มของฉัน <laughs>
ในที่สุดก็จะได้นั่งกินบ้างแล้ว
อร่อยจังเลยร้านเนี้ยชอบอะไรเธอชอบเมนูอะไรที่สุด
อร่อยนะ เลือกกันคนละเมนูใช่ไหม
ใช่เขาจะเลือกหนึ่งเมนูเธอเลือกหนึ่งเมนู
โอเค นี่เลยเขาชอบอันนี้ยำฟักถั่วพูใช่ไหมนะ
ยำฟักถั่วพูเลยในในนี้ไม่มีฟักยำถั่วพูกุ้งสด
เอออะไรสักอย่างนั่นแหละอร่อยดีอันเนี้ยชอบแต่จริงๆอันนี้ก็อร่อยดีนะปลานึ่งหลวงพระบางนะ
อืม จริงๆอร่อยทุกเมนูถ้าพูดตามตรงคืออาหารที่เนี่ยมีเอกลักษณ์หมดเลยทุกจานแต่ว่าถ้าเอาจานที่ชอบที่สุดอ่ะพี่เคชอบยำถั่วพูใช่ปะ
ใช่ เออ ใช่
แป้งชอบปลาทูต้มเค็มตาตึงมากมันแบบเฮ้ย อร่อยขนาดนั้นได้ยังไงเออเพราะปกติกินปลาทูต้มเค็มมาก็จะรู้สึกเออก็ก็ปลาทูต้มเค็มอะเนาะเออเดี๋ยวทุกคนจะนึกรสชาติออกใช่ปะเออแต่ที่เนี่ยอร่อยมากกลมกล่อมมากเอออร่อยเปิดโลกสุดๆอย่างที่บอกเออคือมันอร่อยทุกอย่างแต่ถ้าให้เลือกคือแบบต้องปลาทูต้มเค็มมากินข้าวที่เนี่ยก็คือวัตถุดิบดีทุกอย่างดีแบบ
อืม ใช่ อืม
ทำกินแบบไหนก็เสิร์ฟแบบนั้นอะอืมใส่ไม่อั้นไม่มีกากเออเลือกวัตถุดิบดีๆอย่างงี
ใช่ อืม อื้ ม
อืมเธอหิวไง
อืม
<laughs> ฉันพูดอยู่คนเดียว
อืม
อร่อยทุกเมนูมามากินกันได้แต่ก็อย่าลืมสั่งปลาทูต้มเค็มขอละสั่งเถอะ <laughs> ปลาทูต้มเค็มนะทุกคนวันนี้ก็แบบอิ่มอร่อยมากร้านแบบดีมากอยากให้มากินกันนะ <laughs> ก่อนจะไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตาม Facebook ตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมนะต้องกดนะโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะจะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ